โอ้โห
ไม่ เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ช่วย
กล้องหน้าเลยกล้องหน้าเลยกล้องหน้าเลยเห็นแล้วแหละ
ไม่ เอ ไอ เอ ไอ ครับ
ขณะนี้รถกำลังนำพาพม่า ไปที่ เขาพระวิหาร
พม่าเหม็นเหม็น
เออ พวกเรากำลังจะไปช่วยกองทัพไทยแล้วรอก่อนแม่ทัพภาคสอง ไม่ไม่ใช่ไปช่วยพวกเราจะไปเป็นภาระ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับเช้านี้พวกเราก็ ออกเดินทางท่ามกลางสายฝนกันวันนี้ มีกิจกรรมดีๆให้เราทำที่ อินทรฟาร์ม แต่เช้านี้เดินทางกันด้วยสายฝน มีทุกคนพร้อมมากครับเห็นไหมครับ
น้ำท่วมก็บอกว่าไม่มีน้ำใจไม่มีช่วย
มาถึงท่าเรือเรียบร้อยครับ นี่คือช่างเน่ง จะทำการเดินลงเรือกัน หิวครับหิวก็ต้องกิน จัดไป สบายเกินลูกพี่เรา
พร้อมพร้อมเสียตังค์วันนี้
พร้อมพร้อม ผมจองเลยครับลาเต้เย็นแก้วหนึ่งจองไว้ก่อนล่วงหน้า ทีมงานครับ นี่คือทีมงานของเรา ไป ไปครับลงเรือกัน สุกี้ว่าอย่าไปยอมครับฝนตกก็อย่าไปยอม
อย่าไปยอมครับ
เรือออกแล้วครับ เลยครับ ว้าวนี่ครับอินทรฟาร์ม เรามากัน ทำกิจกรรมที่นี่
เดี๋ยวจะกินเยอะจะเจ็บขี้ลำบาก
บรรยากาศบนแพ ประมาณนี้ครับแม้ฝนตกเราก็มากันครับ
Go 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 go.
กิจกรรมทำขนมโคครับ
ไม่มีดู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 
เฮ้ย เรียกมาปั้น ครึ่งไม่ครึ่งว่านมมันเหมยนึกไง ลำบากแล้ว
ทองธนัท
ปั้นในเล็กถ้าวัวนม
ทองธนัท
วัวนมใหม่
เออ งานถนัดของพี่ทองเลยครับงานนี้
รอกินนั่งน้ำลายย้อย
ใช่ใช่ ของโปรดของพี่ทอง
เอาแป้งดิบๆมาเดี๋ยวปวดท้องจะได้กลับก่อนให้สู้ต้องมือมานี่มันไม่ตายเดียวเดียว
มีหน้าที่ทำอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือเป็นหน้าที่ของพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เอามาเออจัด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  นี่ไม่มีทราย
เตรียมตัวหัวโจ๊กนะคะที่จะมาชิมบัว
เปีย หนึ่งสองสามบอยหนึ่งสองสาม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 ปุ๊บหนึ่งสองสามปุ๊บ
เนี่ยไปล่างเลย
ปุ๊บ วิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เออวิดีโอครับสามวิหนึ่งสอง
ที่ปั้นเมื่อกี้ใครที่ปั้นขอคนปั้น ผมยัง ยืนคู่กันเลยครับยืนคู่กัน
ให้คนปั้นคนหนึ่งคนกินคน
สวัสดีครับคุณ เขาหากันเลยคุณหันหน้าเข้าหา
คนนี้ชัดเจนครับนี่ ครับครับ
บุรีคนบ้าน
อย่าอ้วกอย่าอ้วก ห้าวิถึงกับยุด
มันแซงแซงแซง ไม่ได้เดี๋ยวเราหนัก
ปล่อยเลยไอ้เลยปล่อยเลย โอ้นี่ว่าข้าวตรงนู้นไกล
ข้าวเบียร์
ย่า
ไอ้ปื้อ มาไก่หันหน้ามาแล้ว กลับตั้งหันมาเลย เอาเนอะ
คือเขาเขาขึ้นเก็บหญ้าแล้ว
เออ
อะไรครับ
ต้นหวาดครับต้นหวาดหนึ่งในยาเสน่ห์ครับ
ขยะแบบนี้เป็นพลาสติกเป็นโฟมนี่มันจะไม่ย่อยขยายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ
ไอ้ยังมั้งไอ้ผู้ดีปากไอ้ตองดีที่น้อยยังเนี่ย
จุกว่า
เก็บเร็วเก็บยาแก้ให้มายีที่ขวด
อืม ของบางกีชิ้นใหญ่เลยครับ พี่เพชรก็ใหญ่เหมือนกันไม่แพ้สุกรีครับ ครับนั่ง เต็มเลยครับของพี่ศักดิ์เต็มแล้ว ผมได้แค่สองชิ้นเองครับแต่ของพี่ศักดิ์เต็มถุงเลย
สีชมพูเต็มสองถุงแล้วครับ
นี่แหละของแท้นี่ของแท้นะครับฝาแดงนี่ของแท้แน่นอนครับ
ไปไปไปออกครับออกครับ แล้วขยะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตั้งไว้บนหัว ตั้งไว้บนหัว
ไม่รู้ไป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 พูดก่อนเลยถึงกับเอาให้มันไป
เนี่ยได้อยู่
ลงไปไปลงไปไปหน่อย
ใช่ชิวใช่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 เดี๋ยวก่อนใช่แล้ว
ไอ้ถ้ามึงได้ไกลๆมันจะได้วิว
แต่มดเอาตรงๆเอาตรง
ลองกดอีกนึงอีกนึง มันจะได้
ตรงๆให้ตรงๆอันนู้นไปทางนั้น
วิว ช้าช้าทีนึงมันจะได้จัด
ถอยตั้งก่อน
อืมนั่นแหละ
โอเค
ตีตายแล้ว
โบ๊ะ
เออ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวว่าลบเดี๋ยวว่ามี
ดึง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 
โอ้ยใช้ใช้เสียงเพลง
บังช่วย ช่วยให้ได้สักตัวดิ ได้ก็ทำกับข้าวเลย ไอ้เต้
หอยใหญ่ไข่แดง
ดูฟังดูฟังดูฟังดูเขา
ไม่ได้นะ อยากไม่กับพ่ออยากไม่ที่จับอย่างเดียว
ดู ฟังดูเพื่อบุกเขาไม่ถึง
ปลาดิ ปลา
โอเอ๋วภูเก็ต ที่อินทรฟาร์ม เขาทำเองครับ
บทคว้างเราคว้างหนี
เรือเข้ามารับเดินทางกลับนะครับ ถึงเวลากลับกันแล้วบ่ายสาม เดิน เดินทางกลับแล้วครับ